เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอันดับ 10 และในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในคลิปการจัดอันดับเกมมือถือสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการจัด 5 อันดับเกมมือถือจากอนิเมะชื่อดังที่สามารถหาดาวน์โหลดเล่นได้เลย ในตอนนี้นี่เองนะครับก็ปกติเนี่ยเวลาที่ผมทำการจัดอันดับเกมมือถือนะครับผมก็จะมีบางเกมนะครับที่ไม่สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เลยในตอนนั้นนะต้องไปลงทะเบียนกันเอาไว้ก่อนก็มีหลายคนเนี่ยบ่นกันมาเหมือนกันนะครับผมว่าทำไมผมเนี่ยไม่ทำการจัดอันดับเกมแล้วก็หาเกมที่มันสามารถดาวน์โหลดเล่นได้เลยล่ะ ก็ในคลิปนี้ผมก็เลยขอมาทำการจัดให้เลยกันนะครับก็จะเป็นการนำเกมจากอนิเมะชื่อดังนะครับผมที่มันเปิดตัวให้เล่นแล้วอย่างเป็นทางการนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกันนะครับผมว่ามีเกมอะไรกันบ้างนะครับก็เพื่อที่จะไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันที่เกมที่ 5 กันเลยแล้วกัน มาเริ่มกันที่เกมที่ 5 กับเกมที่มีชื่อว่า Demon Slayer Mobile แต่จริงๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะใช้ชื่อเกมว่า Demon Slayer Mobile หรือเปล่าเพราะมันเป็นเกมจากจีนนะครับ ตอนนี้ชื่อเกมก็ยังคงเป็นภาษาจีนอยู่ ส่วนภายในตัวเกมนะครับผมก็จะเป็นเกมแนว auto ทั้งเกมเลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีระบบ idle ด้วยนั่นเองนะเวลาที่เราเนี่ยทำการออฟไลน์หรือว่าไม่ได้อยู่ในเกมก็สามารถเข้าเกมมาแล้วก็กดรับของรางวัลตามช่วงระยะเวลาที่เราออฟไลน์ไปได้ ส่วนแนวเกมก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าจะเป็นเกมแนว auto นะครับก็คือเราเนี่ยมีหน้าที่ในการไปทำการหาตัวละครมา ปั้นตัวละคร อัปเกรดตัวละคร หลังจากนั้นก็เข้าไปทำการจัดทีมนะครับ การวางตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับเกมนี้นะ เพราะเกมนี้มันจะเป็นเกมแนว auto ที่เมื่อเริ่มการต่อสู้ไปแล้วเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ได้แค่ดูนะ ไม่ว่าจะเป็นในโหมดการต่อสู้แบบเนื้อเรื่อง หรือว่าในโหมดการเล่นแบบ PVP ก็ตามนะครับ คือเราจะทำได้เพียงแค่ดูการเล่นไปเท่านั้นนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มีตัวละครค่อนข้างหลากหลายนะ อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าพวกตัวละครดังๆนะครับผม แล้วก็ตัวละครที่มันมีผลกับเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีมาในเกมหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครพรรคพวกพระเอก หรือว่าเหล่าตัวละครเสาหลักนะครับ หรือว่าพวกตัวละครในตำนานนะ รวมถึงฝั่งอสูรข้างขึ้นก็มีนะครับผมข้างแรมก็มาแล้วก็พวกเหล่าตัวละครกิกี้ไว้ให้เราตบไว้เราฟาร์มเล่นก็มีเหมือนกันนะครับแอนิเมชันต่างๆ ตอน ulti ของพวกตัวละครระดับ SSR เนี่ยก็ถือว่าทำมาได้เท่มากๆ เอาว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมจาก Demon Slayer นะครับผมที่น่าสนใจมากๆ เอาไว้เล่นรอเกม Demon Slayer ที่จะเป็นเวอร์ชัน 3D หรือว่าเวอร์ชัน RPG ที่เรารอคอยกันได้อยู่นะครับเล่นฆ่าเวลาได้ดีนะสำหรับเกมนี้ มากันที่เกมที่ 4 กันต่อกับเกมที่มีชื่อว่า Full Metal Alchemist Version Mobile สำหรับเกมที่ 4 เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือจากอนิเมะชื่อดังที่จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งที่ได้ออกเดินทางตามหาพ่อนั่นเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่แล้วนะ อันนี้มันจะกลายเป็นเรื่อง Hunter x Hunter แทนแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพี่น้อง 2 คนนะครับผมที่ได้ออกทำการเดินทางตามหาพ่อ แล้วก็หาวิธีการคืนร่างกายให้น้องของเขานั่นเองนะครับ ก็เป็นหนึ่งอนิเมะดีที่ผมแนะนำเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้นะครับ ตัวอนิเมะเนี่ยมีมาถึง 2 เวอร์ชั่นเลยนั่นเอง เป็นอนิเมะที่ทั้งดีแล้วก็ทั้ง dark เลยนะ ส่วนภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมาเป็นเกมแนว tactic นั่นเองนะครับ ก็จะเน้นการโจมตีตามช่องก็จะมีตัวละครที่สามารถโจมตีได้ทั้งระยะใกล้ แล้วก็ระยะไกลมีการ combo ระหว่างการโจมตีได้ด้วยนั่นเองนะ โดยเฉพาะถ้าใครที่เป็นแฟนๆอนิเมะเรื่องนี้นี่เองนะครับเพราะตัวละครมีให้เลือกเล่นค่อนข้างเยอะจัดทีมได้หลากหลายตัวละคร และในตัวเกมเนี่ยก็ยังมีระบบ idle ด้วยนั่นเองนะครับที่เวลาเราออฟไลน์ไปกลับเข้าเกมมาก็สามารถได้รับของรางวัลต่างๆกลับมาอีกด้วยเป็นหนึ่งเกมนะครับผมที่ผมแนะนำเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับผมก็ต้องทนเล่นในเวอร์ชันที่เป็นภาษาญี่ปุ่นไปก่อนนั่นเองนะ แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนๆเกมนี้เรื่องนั้นก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับ มากันที่เกมอันดับที่ 3 กันต่อกับเกมที่มีชื่อว่า One Punch Man Justice Execution สำหรับเกมอันดับที่ 3 เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือ One Punch Man ที่เพิ่งเปิดมาใหม่ล่าสุดเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเกม One Punch Man ที่จะมีรูปแบบการเล่นเป็นแนว Turn Based จะคล้ายๆกับเกม One Punch Man The Strongest ที่เราเล่นกันอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะมีกราฟิกโมเดลเป็นแบบ 3D นั่นเองนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันตัวละคร การปล่อย skill อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาเป็นแนว 3D หมด รวมทั้งเนื้อเรื่องต่างๆด้วยนั่นเองนะครับใครที่ชอบเกม One Punch Man แนวสมจริงเนี่ยผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลยละกัน เป็นเกมที่เปิดไหนได้ไม่นานนะครับเราสามารถเข้าไปเล่นแล้วก็เรียนรู้ระบบตัวเกม แล้วก็สามารถเป็นโปรเกมนี้กันได้ง่าย ๆ เลยนะ ก็ตัวเกมถือว่าค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจัดทีมการผ่านด่าน การสุ่มหาตัวละครการอัพตัวละครอัพดาวและพวกนี้ทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากนะครับและตัวเกมก็ถือว่าค่อนข้างแจกเยอะด้วยนะ ในช่วงเริ่มเล่นแรก ๆ นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟนๆเกม One Punch Man นะครับผมก็อย่าพลาดเกมนี้เลยนะ ส่วนเรื่องการล็อกอินเนี่ยก็สามารถทำการล็อกอินผ่าน WeChat หรือไม่ก็ QQ ได้เลย มากันที่เกมที่ 2 กันต่อเลยละกัน กับเกมที่มีชื่อว่า Hitman Reborn นี่ก็จะเป็นเกมมือถือจากอนิเมะเรื่องครูพิเศษจอมป่วน Reborn นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอนิเมะที่ดังมากๆ ในสมัยก่อนนะครับจนทุกวันนี้เนี่ยหลายคนก็รอภาคต่อกันอยู่ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมาทำภาคต่อสักทีนะ ก็เกมมือถือจากอนิเมะเรื่อง Reborn เกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมที่จะมาในรูปแบบ 2D เน้นการเตะการต่อยนะครับผมเดินไปด้านข้างเคลียร์เนื้อเรื่องต่างๆ นั่นเองนะครับเพื่อหาของมาทำการอัปเกรดตัวละครนะ ตัวละครในเกมนี้ก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับในตอนนี้นะ ก็จะมีทั้งร่างในปัจจุบันแล้วก็ร่างในอนาคตที่แต่ละคนเนี่ยโตแล้วดูเท่ดู cool กันทุกคนเลยนั่นเองนะ มีระบบในการต่อสู้กับคนอื่นแบบออนไลน์นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบที่มันมากๆนะ ส่วนเรื่องการจัดทีมเนี่ยเราก็สามารถทำการจัดทีมได้ 3 ตัวละครนั่นเองนะครับเวลาเอาไปสู้นะ ก็ถือเป็นหนึ่งเกมจากในเรื่อง Reborn ที่ผมคิดว่าหาดาวน์โหลดเล่นได้ง่ายที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นเกมจากในเรื่อง Reborn ที่ผมคิดว่าทำมาได้ดีที่สุดแล้วนะ ไม่ว่าเราเป็นระบบการ combo การใช้ skill แล้วก็เอฟเฟกต์ตอนใช้ ulti ที่โคตรจะอลังการเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโหมดในเรื่องนะครับที่เวลาเราได้เล่นแล้วนะครับมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนเราเนี่ยย้อนกลับไปดูอนิเมะใหม่ๆเลยนั่นเองนะครับ และก็เดินทางมากันถึงเกมที่ 1 กันแล้วกับเกมที่มีชื่อว่า My Hero Academia The Strongest Hero นี่เองนะก็เกมนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะว่าทำการเปิดตัวบน Google Play Store แล้วก็ App Store ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปิดตัวไปได้สักพักแล้วนะซึ่งตอนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยกระแสก็บูมมากๆเลยนะครับแต่พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยคนก็ค่อยๆเลิกเล่นเกมนี้กันไปนะครับก็เลยทำให้ยอดผู้เล่นเนี่ยอาจจะลดลงมากไปหน่อยนะครับผมจากช่วงแรกๆนะแต่ว่าก็ยังคงเป็นเกมจาก My Hero Academia ที่ผมคิดว่าถ้าใครที่ชอบเกมแนวแอคชั่นบังคับตัวละครเองเนี่ยเกมนี้ก็เป็นเกมจาก My Hero ที่ผมคิดว่าสนุกที่สุดแล้วนั่นเองนะครับตัวเกมเราสามารถเลือกบังคับตัวละครได้3ตัวละครนะครับสลับกันลงเล่นระหว่างด่านนะคือต่อยต่อยอยู่ก็สามารถเปลี่ยนตัวละครมาได้เลยในทันทีนั่นเองนะครับมีโหมดในเรื่องนะครับผมให้เราสามารถไปทำการฟาร์มของเก็บเลเวลต่างๆได้แล้วก็มีโหมด PVP นะครับที่ใครที่ชอบเกมแนวต่อสู้กับคนอื่นเนี่ยผมว่าเกมนี้ก็น่าจะสนุกเลยนะเพราะโหมด PVP เนี่ยจะเป็นโหมดที่แฟร์มากๆเลยนะครับวัดกันที่ skill play ล้วนๆเอาเป็นว่าใครที่กำลังตามหาเกมมือถือจาก My Hero Academia อยู่เนี่ยผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลยนะครับโดยเฉพาะคอเกมมือถือแนวแอคชั่นแนวบังคับเองเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรพลาดเกมเกมนี้เลย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสำหรับคลิปในการจัดอันดับ 5 เกมมือถือจากอนิเมะชื่อดังที่เราสามารถทำการดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับก็ก่อนที่จะจบคลิปไปเนี่ยเดี๋ยวผมขอมาทำการสอนการสมัครแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานเนี่ยเราต้องทำยังไงนะเมื่อเราทำการติดตั้ง APK เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะตอนที่เราเปิดเกมก็จะเป็นการให้เรานะครับผมทำการสมัคร ID ขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับให้เราทำการติ๊กถูกที่ด้านล่างตรงนี้ก่อนนะหลังจากนั้นก็กดที่รูปตรงนี้นะครับผมรูปนี้นะแล้วก็ทำการกดเข้าไปตัวเกมก็จะทำการสร้าง ID กับ Password ให้นั่นเองนะครับก็สามารถจำกันเอาไว้ได้นะครับแต่จริงก็ต้องจำนะเพราะว่ามันจะใช้ในการล็อกอินนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็กดที่ปุ่มสีชมพูตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับกดต่อไปนะครับทีนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้นะครับผมก็ให้เราทำการกดที่ปุ่มสีชมพูเหมือนเดิมนะทีนี้มันก็จะขึ้นมาให้ใส่เบอร์มือถือนะครับก็ให้เราทำการติ๊กถูกแล้วก็กาปิดไปก่อนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ให้กดที่ปุ่มสีชมพูอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะตรงนี้นะครับผมมันจะให้เรานะครับผมทำการใส่ชื่อแล้วก็บัตรประชาชนของคนจีนนะข้างบนจะเป็นชื่อจีนนะครับข้างล่างก็จะเป็นบัตรประชาชนจีนทั้ง2อย่างนี้สามารถหาได้จาก Google เลยนั่นเองนะครับผมพิมพ์ไปได้เลยนะครับผมว่าชื่อแล้วก็บัตรประชาชนของคนจีนมีขึ้นมาเพียบเลยนั่นเองนะครับก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่เราจะทำการเล่นเกมจีนแต่ละเกมนะครับมันต้องใช้ทั้งชื่อแล้วก็เลขบัตรประชาชนของคนจีนทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อทำการยืนยันตัวตนและก็เข้าไปเล่นเกมเกมนั้นได้นะครับรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แทบจะเป็นกันทุกเกมเลยก็ว่าได้นะหรือถ้าใครโชคดีที่มีเพื่อนเป็นคนจีนก็สามารถยืมเข้ามาได้นั่นเองนะครับก็ถ้าใส่ผิดนะครับผมใส่ไปแล้วเนี่ยมันไม่ถูกก็จะมีระยะเวลา cooldown ด้วยนะครับผม30วิ60วิอะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับก็พยายามใส่เรื่อยๆพอใส่ถูกแล้วเราก็สามารถเล่นได้ตลอดนั่นเองนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปในการมาจัดอันดับเกมมือถือก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปการจัดอันดับเกมมือถือคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวบ๊ายบายแล้วกันนะครับ